เราจำเป็นต้องทำสงคราม เพื่อสร้างสันติ แต่ผมไม่คิดเช่นนั้น ห้าปีก่อน ความเชื่อพวกนี้ ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป ข้าทำไม่ได้
อาวุธที่พวกมันสร้างขึ้นมาทำลายล้างเมืองนี้ได้
เขาเป็นแค่เบี้ยตัวเล็กๆในเกมนี้
เจ้าไม่รู้หรอกว่าใครกำลังเสแสร้งอยู่
ท่านสอนข้าให้ต่อสู้กับความชั่วร้ายบนโลกนี้ไม่ใช่กับคนที่ไม่มีทางสู้
เจ้าคิดผิดแล้วทางแห่งสันติต้องแลกมาด้วยเลือด เจ้าไม่ควรปราณีต่อศัตรูของเจ้า
ข้าไม่มีวันเห็นด้วยกับเรื่องนี้
หมดเวลาของพวกเจ้าแล้ว
สงครามกำลังจะเริ่มต้น